สต์นะคะ เวลาเราจะใช้อะค่ะ เราดูว่ามันขึ้น3เท่า เห็นไหมคะนับตัวของเขาเอง นี่ตอนแรกที่ทำอะตัวเขาคือเท่าที่1อันนี้เท่าที่2อันนี้คือเท่าที่3เห็นไหมคะ มันขึ้น3เท่าแล้ว แล้วก็ดูลักษณะว่ามันเป็น curve นูนๆดูว่ามันขึ้น มันอยู่ในยีสต์ขาขึ้น มันไม่ใช่เป็นหลังแอ่นลงมา คือมันนูนขึ้นมาแบบนี้ เห็นความนูนไหมฮะ นะคะ แล้วนอกจากนั้นสิ่งที่เราแนะนำก็คือจิ้มชิมค่ะ เป็นการ test ดูนะคะว่า นี่ เราชิมเอานะคะว่าเป็นยังไง ชิมเลย อร่อยดีได้ ให้ชิมเนื่องจากว่าเวลาเราชิมอะค่ะเราจะได้รู้ว่า ยีสต์เรารสชาติปกติคือยังไง แล้วเมื่อไหร่ที่มันไม่ปกติอะเราจะได้รู้ตัวค่ะ เพราะไม่งั้นเราจะไม่รู้ตัว